เขา ติดแต่มือเฮิงนี่ครับนั่นน่ะ <laughs> โอ้ตัวน้อยเด้ มาจากใดเนาะบัดนี้ <laughs> เห็นเครื่องบินก็คิดฮอดบ้านเด้เนาะครับนั่นน่ะ <laughs> ปันใดสิได้กลับบ้านเนาะเนี่ยเนาะปันใดโควิดก็ไหวมันสิเบิด ครับผมกราบสวัสดีนะที่มาหาอยู่หากินทุกท่านครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ ทางไม้ลงมานะครับแล้วนะโอ้เล่นเอาหอบเลยครับผม <laughs> ไม่ได้มาโดนครับไม้เนี่ยโอ้ยหญ้าขึ้นเต็มเลยครับ ปกติจะมีคนญี่ปุ่นมาถางนะครับผม เพื่อนโยกเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับก็เหลือแต่ไม้กระดานนี่นะครับที่เพื่อนเอาปูไว้นะครับผม โอ้หอบเลยครับแล้วนะ <laughs> ก็คิดว่าที่มาตกปลาตะเพียนนะครับมื้อนี้ ก็เคยมาตกปลาตะเพียนได้นะครับไม้นี่ คิดว่าน่าจะมีแต้มมีโตนะครับ <laughs> เอาเบ็ดมา2คันอีกคือเก่าครับนี่2คันหมานครับผม <laughs> เบ็ดหมาน2คันนี่แหละครับ ก็ขออนุญาตนะน่าเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์จักคราวหนึ่งนะครับผม หกโพดครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ สำหรับเหยื่อผมนะครับนั่นน่ะ ผม ซื้อมาตก ตั้งนานแล้วครับผมมันเหลือครับผมนี่ผมหยิบใส่จะเป็น2ตัวนี่แหละครับผม ซื้อมาจาก ตามซุปเปอร์นะครับนี่ เปิดมาร์เก็ตนะครับ มองที่เขาวางขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ ก็มาตกว่าสิเฮ็ดคลิปให้นารับชมนะครับมันบ่ได้แต้มผมก็เลยบ่ได้เอาคลิปลงนะครับผม <laughs> พอดีเหลือก็เลยเอามาตกมันเบิดครับแล้วก็ นี่ ปักเบ็ดด้วย เหยื่อครอบจักรวาลเท่านี้แหละครับผม พอดีระหว่างทางขับรถมาก็แวะไปหาไส้เดือนมานะครับผม ก็โชคดีครับช่วงนี้หาใส่เดือนง่ายนะครับนั่นน่ะก็เคลียร์หากับพ่อแล้วครับหนาฝนหาง่ายครับถ้าหนาหนาวนี่โอ้ยขุดลงไปครับขุดจนมือแตกก็ไม่ได้โตแล้วครับผม ใส่เดือนหายากอีหลีหนาหนาวนะครับ เราตกปลา แม่น้ำมันสิก็บ่ค่อยกินนะครับปลาหนาหนาวนะครับก็ได้มาตกให้นานารับชมเฉพาะหนาฮ้อนนี่นะครับผม หน้าหนาวก็สิพานานาไปหาอยู่หากินกับทะเลพุ่นล่ะครับผมลงเรือไปแน่ ไปหาตกริมฝั่งทะเลแน่นะครับผม หน้าฮ้อนนี่หาตกตามแม่น้ำบางทีได้นะครับ โอเคเดี๋ยว ขอผสมเงียกันครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวผมมีเวลาครับโมโดนมาได้ <laughs> บ่ได้ดึกไปไกลนะครับนั่นน่ะดึกอยู่บริเวณใกล้ๆฝั่งนี่นะครับผมเพราะว่าปลามันบ่ไปกลางฝั่งปานใดนะครับมันที่หากินเลาะๆฝั่งแถวนี้แหละครับผม ก็มีน้าๆแนะนำเข้ามาอยากให้ตกชิงหลิวนะครับน้าๆนี่ แต่ผมตกชิงหลิวบ่เป็นครับผมอีหลีผมบ่รู้เรื่องเบ็ดเรื่องอันนี้เลยนะครับผม ก็ซุมนี้ก็เพิ่งมาหาเรียนรู้ไปนะครับผมค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฝึกค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ นี่ครับมีน้าๆก็ค่อยบอกค่อยสอนนะครับก็ขอบคุณน้าๆที่ เขามาคอมเมนต์ให้ความรู้นะครับ <laughs> ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ มีน้าๆเป็นครูนะครับผมเข้ามามีเอียงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกมาสอนได้นะครับน้าๆผมก็ที่พยายามปรับปรุงนะครับ โอเคมื้อนี้ก็นี่แหละครับเบ็ดสองหลังนี่แหละมาลุ้นนำกันครับผม <laughs> ผมบ่รู้ว่าแม่นปลาหรือเปล่านะครับนั่นน่ะ มัน ดึงยวบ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 แต่กระดิ่งก็บ่ดังนะครับผม อาจจะเป็นปลาน้อยหรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมใส่ตะกั่วเบอร์ใหญ่ไปนะครับผมปลาอาจสิลากบ่ได้บ่ไหวหรือเปล่านะครับ ก็มี ปลาจริงติ๊ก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 อยู่ครับหรือว่ามันเป็นน้ำหรือจั่งใดนะครับผม เพราะว่าคลื่นมันก็ค่อนข้างที่แรงนะครับ ปลาติดแล้วบ่ โอเคครับเดี๋ยวผมลองเอาขึ้นมาเบิ้งนะครับนะ เงียบกริบ <laughs> อาจจะเป็นเพราะคลื่นมันแห้งหรือเปล่านะครับนั่นน่ะ โอ้เงียหล่อนอยู่ครับผม ใส่เดือนนะครับใส่เดือนหล่อนนะครับผมแสดงว่ามันมีโตมาตอดครับผม หากินปลาแล้วกวนปลาคนแล้วเนี่ย โอ้ ติดแต่มือเฮิงนี่ครับนั่นน่ะ <laughs> โอ้ตัวน้อยเด้ ผมก็ว่าอยู่มันตอดตึกเที่ยเดียวมันก็เงียบไปเลยครับผมแต่กลัวมันหนักดึงไปบ่ได้ นี่ครับผม ใส่น้อยนะครับ ว้า เอาอยู่บ่นี่ ปล่อยนะครับผมตัวน้อยโพด ผมว่าดีเอาขึ้นมาเปลี่ยนเงียวไง <laughs> ติดแต่เหิงว่ะ เงียก็หล่อน มาจากใดเนาะบัดนี้ <laughs> มันอีหยังครับนั่นน่ะหงส์บ่ น่าจะหงส์บ่นี่ฮะ ป่ะ ถ้าไปลอยอยู่จั่งซี้อยู่ในคลองอยู่ไทยนะ <laughs> โอ้ มีตัวเดียวบ่ อันนี้บ่มีคนเลี้ยงนะครับผมก็เขาอยู่ตามธรรมชาติเขานะครับ ครับบ่มีคนไป รบกวนอิหยังเขานะครับ เขาก็อยู่จั่งซี้ครับ หาอยู่หากินนำห้วยนำฮ่องจั่งซี้ล่ะคือกันกับเรานี่แหละครับผม นี่ ครับ ก็อนุรักษ์ไว้พอได้เบิ่งนะครับผม ถ้าแม่นบ้านเราก็คือสิบ่เหลือดอกครับผม <laughs> อันนี้เว้ากันตามตรงนะครับก็บ่ได้ว่า บ้านเรามันบ่ดีนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับนั่นน่ะ <laughs> อันนี้ก็ ที่6 โมงแล้วนะครับผมนั่นน่ะบรรยากาศยามแลงนะครับ เริ่มที่ ตะเว็นที่ตกดินแล้วนะครับผม รุ่นอีกจัก 2-3 ไม้นะครับ ก็ที่เงียบเบิดพอดีละผมว่านะครับ คันบ่มีแต้มบ่มีโตตรงใดก็ขอโทษขออภัยนาๆพร้อมนะครับผมก็พามาเปิดหมายใหม่นะครับมาเอาบรรยากาศเนาะ นะครับบรรยากาศอยู่ญี่ปุ่นนะครับผม นาท่านใดที่ อยากมานะครับผมก็แนะนำให้ มาแบบถูกต้องตามกฎหมายดีกว่านะครับนั่นน่ะนี่บรรยากาศ อย่ามาแบบ เป็นผีเป็นหยังมากอะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมามันยากนะครับผม สำหรับนาๆที่อยากมาเที่ยวก็ เขาก็ยังบ่เปิดประเทศนะครับผมก็รอให้เขาเปิดประเทศก่อนนะครับ เขาเปิดแค่พวกวีซ่าแบบ3 เดือนมาเฮ็ดงานอยู่นำบริษัทจังซี่ครับพวกวีซ่านักเรียนนักศึกษาจังซี่ครับ โอ้ คือมาขึ้นใกล้แท้ปลา โอเคครับผมเอารุ่นเบ็ดต่อครับ <laughs> เงียบกริบเลยครับนั่นน่ะเดี๋ยวลอง เอาขึ้นมาเบิ่งอีกครับผม เงียบหล่อนบ่ ก็ได้แต้มเดียวแต้ม น้อยๆนั่นแหละครับนั่นนะ <laughs> หลังจากนั้นมาก็เงียบกริบเลยครับผม ปกติแล้วก็ เขาน่าจะมีแบบเงียออยมออยไปก่อนนะครับน่าจะดีนะครับผมแต่นี่ก็มาเปิดไม้ใหม่แบบ เงียป่าบะขุ่นนะครับผมก็ต้องลองเงียก่อนนะครับเพื่อป่ามันจะได้ชิ้นที่ได้กินนะครับผม ป่ามันไม่เคยกินเงียกับพวกเขานะครับ <laughs> โอ้เป็นยังครับมาเปิดไม้ใหม่ครับผมงวดหน้าที่ได้มาลงอีกนะครับนั่นน่ะ ก็รอรุ่นนะครับผม ได้จักแต้มสองแต้มก็สิดีใจแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ได้พอแล้วแรงก็โอ คิดว่าน่าจะอยู่แล้วครับผม โอเควัดเลยเขาวัดเลย <laughs> วัดเลยครับ เว้ย เบาแท้ <laughs> โอ้ย มีการมาอยู่ว่าสั่นมึงนะโอ้ย ตอดอยู่ครับผม ตอดทางพวกกินครับอิหยังวะ โอ้ วัดแหวเลย <laughs> เงียถอนพร้อมโอ้ เอ้า มันจะมีตัวครับนะ โอ้ยปลาหน่อยอีกแล้ว <laughs> มีตัวซ้ำนี่บ่ครับนั่นน่ะ นี่นะครับ เกาะตาซ้ำไม่ได้เกาะปากพร้อมนะครับ <laughs> โอ้ย ตัวนั้นก็ปล่อยไปแล้วนะครับผมตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็ คือสิปล่อยอีกนะครับผมนะ ตัวน้อยป่ะครับ ดีบ่ดีอาจ สิรอดบ่เนาะไปเด้อ น่าจะรอดนะครับผมโอ้ตัวน้อยพูด ก็ไหวครับ ตัวใหญ่ไปใส่เบิดป่า <laughs> ได้แต่ลูกมันครับ ได้อีกจักไม้อยู่ กว่าสิมืดกว่าสิค่ำนะครับผมมาลุ้นนำกันครับนะเฮาสิได้แต้มได้โตได้ผลงานบ่มื้อนี้ที่ได้กับข้าวแลงเฮาบ่ ผม บ่น่าปล่อยแต้มแรกไปเลยครับผมบ่ซั้นได้สองแต้มน้อยๆนั่นก็แล้วแลงแล้วครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวเฮาเอาอีกนี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ตัวเดียวพอเลยครับผม <laughs> เห็นเครื่องบินก็คิดฮอดบ้านเด้เนาะครับนั่นน่ะ <laughs> ปานใดสิได้กลับบ้านเนาะเนี่ยเนาะปานใดโควิดโคไหวมันสิเบิด ว่า <laughs> อากาศยามแลงครับผม อันนี้ก็เป็นไม้สุดท้ายนะครับนั่นน่ะพอดีผมก็ เก็บของเก็บหยังเรียบร้อยแล้วครับผม เก็บเตรียมไว้ครับผมเดี๋ยวรอรุ่นไม้นี่ไม้สุดท้ายนะครับ ที่มีแต้มมีโตบ่ ก็ บ่ได้แต้มบ่ได้โตก็ ขอโทษน้าๆนะครับผม ที่เอาคลิปลงนะครับ <laughs> ก็ถือว่า ได้แต้มอยู่นะครับผมแต่เป็นไส้น้อยนะครับ2 นิ้ว3 นิ้วนะครับผมที่ปล่อยไปกับ2โตนะครับ กับบ่แม่นว่าแห้วนะครับผม แค่เขาบ่เอา <laughs> ซื่อๆนะครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับคราวหน้ารับรองว่า มีแต้มมีโตแท้แน่นอนครับเพราะว่าเขาเอาเงียมาลงไว้แล้วนะครับผม คราวหน้านี่ปลามันก็ตีมาวนมาเข่าอยู่แถวนี้แหละครับ รับรองได้โตแท้แน่นอนครับผม <laughs> แต่มื้อนี้ก็รอลุ้นไม้สุดท้ายครับนั่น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 ตอดแล้วเห็นบ่ <laughs> เออ ยังไงไม้สุดท้ายผม ติ้ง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 แล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวรุ่นเบิ่งมันสิติดบ่ หรือว่ามันสิมาหยอกซื่อๆ จูดทำไม ที่บ่จูดวะ ไม้สุดท้ายจูดเนี่ยนะ ก็โอเคนะครับนะมื้อนี้ก็ขอกราบลานะเพียงเท่านี้นะครับผมมื้อนี้ก็ได้2แต้มน้อยๆนะครับผม <laughs> ก็ปล่อยไปแล้วนะครับก็ ถือว่าบ่แห้วนะครับผม <laughs> แต่คนบ่มีกับข้าวแลงครับมื้อนี้ ก็ ขอบคุณน้าๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมช่องบ่าว Japan นะครับเป็นช่องน้อยๆก็ ขอความกรุณาน้าๆทุกๆท่านนะครับผมน้าๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าว Japan นำนะครับผมถ้ามักคลิปแบบนี้หาอยู่หากินอยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับผมเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับน้าๆก็ขอลาน้าๆไปเพียงเท่านี้แหละครับผมโหลมมาแฮงแล้วครับผม ทั้งกี่ฝ่าทั้งเอียงไหลลุยๆมาแล้วครับขออนุญาตกลับบ้านครับผมกราบสวัสดีครับ <laughs>